ศรัทธาอยู่ที่จิต ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจ เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิม สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังจะเข้ามารับชม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีโอกาสได้นำสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาฝาก พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีเสียงเพลงนะ เพราะว่าจัดทำคลิปนอกสถานที่ วันนี้มาที่ทำงานนะครับ แถวแถว ธรรมศาสตร์ นะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่ผมได้จัดทำ นะ เพราะผมมีเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่มานำเสนอเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ช่วยกันเผยแพร่บารมี นะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะช่องทางการติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ก็ ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำไปนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามหรือไลน์เข้ามาสอบถามได้ แต่จะไม่มีคำตอบให้กับเกี่ยวกับนะครับ เก๊แท้ใหม่เก่า นะ หรือพี่น้องบางท่านก็ อาจจะเป็นท่านใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่รู้ ก็จะส่งมีดตัวเองมาให้ผมดูหรือมีดของบุคคลอื่นนะ ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้ตอบนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของการทำคลิปวิดีโอนะ ก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับ บารมีของหลวงพ่อเดิม แล้วก็คนรุ่นใหม่ๆ หรือ ท่านใดที่กำลังจะเข้ามาศึกษาก็จะมีแหล่งข้อมูลนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมแล้วนั้น นี่คือเบอร์หนึ่งครับ ถ้าในเรื่องของมีดหมอหรือมีดเทพศาสตราแล้วนั้นนะครับ นี่คือเบอร์หนึ่ง ไม่ได้เป็นสองรองใคร นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันยังครองเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงเป็นที่กล่าวขวัญ นะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับ นะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมแล้วนั้น ของแท้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ผมได้นำมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิม อีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ก็ เป็นช่วงยุคปลายนะครับเป็นช่วงยุคปลาย นะเข้าเนื้อหาสาระเลยนะครับ เป็นช่วงยุคปลาย ถ้าจะพูดถึงมีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็คือจะมีช่วงยุค ยุคต้นยุคกลางแล้วก็ยุคปลายนะครับนะ ยุคต้นก็ประมาณ สองสี่ห้าศูนย์ ถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ ยุคกลางก็จะประมาณ สองสี่เจ็ดศูนย์ ถึง สองสี่แปดศูนย์ นะครับ เล่มที่ผมได้เอามานี้ก็คือ ประมาณปี สองสี่แปดศูนย์ ถึง สองสี่เก้าสี่ นะครับ อยู่ช่วงระยะเวลาปีเหล่านี้นะครับ เป็น เป็นมีดยุคปลายนะครับ แต่ว่า ในการจัดทำแล้วนะครับ มีดลักษณะแบบนี้ ก็คือ จัดทำขึ้นมาเฉพาะบุคคลนะครับ หรือสั่งทำหรือทำออกมาโดยเฉพาะเจาะจงนะครับ ไม่ได้ทำออกมารูปแบบเยอะแยะมากมาย เรียกว่ามีดครูนะครับ จากนั้นวันนี้เป็น ศิลป ศิลปะยุคปลายนะครับ ของหลวงพ่อเดิม เรามาชมกันเลยนะครับ เล่มนี้ เป็นฝีมือช่างแถมนะครับ ช่างที่เรารู้กันก็จะมีช่างฉิม ช่างสอน ช่างไข่นะครับ ช่างแม้นก็จะอยู่ในช่วงยุคกลางๆนะครับ เป็นต้นมา แต่ช่างแถมกับช่างทินเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงยุคปลายๆนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดของ ฝีมือของช่างแถมนะครับ ซึ่งจะเป็นช่างยุคปลายๆของหลวงพ่อเดิมนะ ใกล้ที่จะมรณภาพ แล้วก็ ช่างแถมนี้นะครับ ก็จะมีฝีไม้ลายมือซะส่วนมากอยู่ที่มีดหมอหลวงพ่อกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมแล้วนั้นนะครับ ก็ ก็ยากมากนะครับ ที่จะเจอฝีไม้ลายมือนะครับ การตอกลายทิ้งไว้ เช่นมีดเล่มนี้นะครับ เราไปดูกันเลย ความยาวโดยรวมนะครับ ความยาวโดยรวมก็คือ รวมด้ามรวมฝักนะ ก็ประมาณ เจ็ดจุดสาม นิ้ว นะครับ เฉพาะใบก็ประมาณ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ฉะนั้นความโดดเด่นตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นมีดที่ทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจง สอง เป็นฝีมือช่าง ที่หาได้ยากเหมือนกันนะครับ ว่าก็คือจำนวนทำน้อยนะครับ ทีนี้การดูมีดนะครับ ก็ไม่ได้มาสอนพี่น้องใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า ให้มีดนะครับ เป็นตัวบ่งบอกนะว่า ใช่หรือไม่นะครับ ในเรื่องของวัตถุหรือพุทธคุณของหลวงพ่อเดิม ผมจะไม่พูดถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะเรารู้จักกันอยู่แล้วว่า หลวงพ่อเดิมที่สุดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นมีดหมอของของท่านนะครับ จากนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะมาชมก็คือมาชมศิลปะ นะศิลปะที่เป็นมีด ของครูบาอาจารย์นะครับ เป็นช่างฝีมือ ที่ตอกลายมีดนะครับ นี่ตรงนี้เลย ความโดดเด่นของตรงนี้ก็คือด้ามงานะครับ นี่คือด้ามงา นะ ผมจะให้ ทุกท่านดูนะครับ ช้าๆนะ แล้วก็จะซูมไปที่ด้ามงานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เนี่ยครับ นี่คือลักษณะของงาเล่มนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจง ความโดดเด่นก็คือเป็นงาแล้วก็เงาแล้วก็ฉ่ำนะครับ ก็จะเห็นลักษณะงาแบบนี้น้อยมากนะครับ เพราะว่าบอกแล้วว่าทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจงนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเล่มนี้ก็อยู่ที่ด้ามนะครับ อยู่ที่ด้ามงานะ แล้วก็ท้ายนะครับ เราไปดูตรงท้ายนะ ก็จะมีทองเหลืองนะ หุ้มท้ายตรงด้ามไว้นะครับ ก็จะมีทองเหลืองหุ้มไว้นะ เป็นแบบนี้ครับ อยากจะให้พี่น้องชมอย่างละเอียดก็เลยต้องหมุนอย่างช้าๆนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ เป็นอย่างไรนะ นี่เป็นแบบนี้ครับนะนะซูมให้ชัดๆเลยนะครับ เห็นนะนะครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่นะ ก็ท่านพี่น้องก็ดูเอานะครับ ด้ามงาเงามัน แล้วก็ทองเหลืองนะครับ ตรงท้ายเล่มก็ถือว่าเก่าถึงยุคนะครับ เป็นทองเหลือง นี่คือทองเหลืองเก่านะครับ เป็นแบบนี้นะ เราก็ไปดูที่ที่ท้ายเล่มเลยนะครับ นี่ตรงนี้นี่ก็คือตรงท้ายด้ามเลยนะครับ ที่เป็นทองเหลือง เป็นแบบนี้นะครับ มีดเล่มนี้ถือว่าเป็นมีดชั้นครูนะครับ แล้วก็อาจจะทำออกมาแค่ชิ้นเดียวด้วย ก็เป็นไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะลักษณะของการทำแบบนี้คือทำขึ้นมาเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็ออกแบบมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนะเป็นแบบนี้ อยู่ที่เจ้าของนะครับ อยู่ที่เจ้าของมีดว่าต้องการแบบไหน ก็สามารถที่จะสั่งช่างทำให้ได้นะครับ เอาละทีนี้เมื่อดูรวมๆแล้วนะครับ ด้ามเป็นแบบนี้นะครับนี่นะก็ไปดูที่กันมีดนะครับ กัน กันมีดก็จะเป็นทองเหลือง เห็นไหมครับคำว่ากันมีดก็คือวัตถุมงคลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การปลูกเสกก็จะลงที่กันมีดตรงนี้แหละครับนะเดี๋ยวผมซูมทองเหลืองชัดๆให้กับพี่น้องได้ชมนะครับนี่นะ นี่คือลักษณะกันมีดนะครับ กันที่เป็นทองเหลือง ทองเหลืองเก่านะครับ ทองเหลืองตรงนี้กับทองเหลืองตรงท้ายด้ามนะครับก็จะเก่าพอๆกันเลยนะครับ ดูความสนิทของรอยต่อนะครับ กันมีดกับฝักนะ เป็นแบบนี้ครับ คือการปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลของของหลวงพ่อเดิมก็คือเวลาจะเข้าเล่มแล้วก็เอาด้ามนะครับ มาประกอบกันเนี่ยต้องมีการปลุกเสกตรงนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นกันมีดตรงนี้จะมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็คือจะบรรจุมวลสารหรือสิ่งต่างๆที่นะได้จะบรรจุลงตรงนี้นะครับเขาเขาเรียกว่าอาจจะไม่ว่าจะเป็นแผ่นนะหรือจะเป็นตะกรุดนะครับ เป็นแผ่นตะกรุดต่างๆ ก็จะลงตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ก็ดูรวมๆก่อนนะครับ ส่วนด้ามไม้นะครับ ส่วนด้ามไม้ ส่วนด้ามไม้นะครับ ตรงนี้นะก็จะไม่ใช่เป็นไม้พยุงเลยนะครับ แต่จะเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ผมมันแห้งเกินก็เลยไม่รู้ว่าเป็นไม้อะไรนะ นี่คือลักษณะของโดยรวมนะครับ นี่คือลักษณะโดยรวมของมีดนะครับ เล่มนี้นะไม่แน่ใจว่าแสงไฟนะครับ จะสะท้อนเกินไปไหมนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้รวมๆนะครับเอาละหวายก็ติดตัวมานะครับ เป็นหวายเก่านะครับ ไปดูตรง ตรงปลายปลอกมีดก็ถือว่าเป็นรอยตัดเก่านะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับก็ไปดูที่ข้างในนะครับว่าเป็นอย่างไร มีดเล่มนี้จะเป็นลายเสมาใบโพนะครับ ลายเสมาใบโพ ตอกอักขระอย่างชัดเจนนะครับ ด้านนี้จะตอก ตัวอะนะครับ น่าจะมาจากอสังวิสโลปุสะภุพะ นะครับ ก็ให้พี่น้องดูในศิลปะการตอกลายนะครับ ผมพยายามจะหมุนให้กับทุกท่านชมว่า ธรรมชาติของลายการตอกเป็นอย่างไรนะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยนะครับ ถือว่าศิลปะงดงาม นะครับ การตอกงดงาม การตอกเป็นเอกลักษณ์ นี่คือเสมาใบโพฝีมือช่างแถม นะครับ ช่างแถมเนี่ยจะมีฝีไม้ลายมือในมีดของหลวงพ่อเดิมนี่น้อยนะครับ ก็จะหายากเลยแหละนะครับ ส่วนมากก็จะ มาเป็นช่างในช่วงท้ายๆของหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอหลวงพ่อเดิมมรณะ ก็จะไปทำ ตอกมีดให้กับหลวงพ่อกันนะครับ ฉะนั้นจะเจอศิลปะของ ฝีมือช่างแถมอยู่ในมีดของหลวงพ่อกันซะส่วนมากนะครับ ก็ถ้าดูความเก่าตาม ตามมีดนะครับตาม ใบมีดนะครับ ท่านก็จะเห็นว่า มีการสึกนะครับ มีการเป็นสนิม มีการสึก ไม่ว่าจะเป็นตรงที่ตอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ บริเวณเหล่านี้ ก็สึกไปตามกาลเวลานะครับ มีดเล่มนี้ ถ้าประเมินอยู่ที่ประมาณสอง สองสี่แปดศูนย์ถึงสองสี่เก้าสี่ นั่นแสดงว่าอีกสิบปีหรือสิบห้าปี ก็ประมาณถึงสองปีสองพันห้าร้อยนะครับ มีดเล่มนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่คือ เป็นยุคหลังๆของหลวงพ่อเดิมแล้ว นะครับ เป็นยุคแต่ทันของแต่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นฝีมือที่ทันหลวงพ่อเดิม เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการตอกอักขระ แต่ว่าเป็นการตอก นะครับ เป็นตัวนะนะครับ น่าจะมาจากนะมะพะทะนะครับ หรือนะโมพุทธายะ นะครับนะมะพะทะเนี่ยก็จะเป็นหัวใจธาตุสี่ แต่ว่านะตัวเนี้ย จะมาจาก นะโมพุทธายะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หรือยันพระเจ้าอมโลกก็จะเป็นการย่อนะครับ เพราะว่าการย่ออักขระหรือการตอกอักขระก็คือเพื่อให้มีส่วนที่งดงามในลายตอกนะครับ ไม่ให้เลอะจนเกินไป นี่ ลายนี้ก็ถือว่าเป็นเสมาใบโพ เต็มใบนะครับ ฝีมือช่างแถม นะครับ ลายเสมาใบโพเต็มใบ ฝีมือช่างแถมนะครับ เราดูรอบๆก่อนนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะมีการสึกเห็นไหมครับ สึกจากใบมีดสึกจากกาลเวลานะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เสน่ห์ของเล่มนี้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตรงกันมีดเห็นไหมครับ ตรงกันมีดตรงนี้ นะ นี่คือ ความเป็นธรรมชาติว่ามีดเล่มนี้เก่าแท้แน่นอนนะครับเพราะอะไร เกิดจากการสึกนะครับ เกิดจากการสึกจากกาลเวลานะครับ ตัว ข้างตรงนี้นะครับมีการยุบตัวลงไป แล้วให้เกิดเป็นช่องว่างเห็นไหมครับ ทั้งสองด้าน นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับผมไม่แน่ใจนะ ข้างใน นะครับ เราจะมองเห็นข้างในว่ามีรอยนะครับ มีต่างๆอยู่บริเวณตรงกันมีดเห็นไหมครับไอ้ตรง ในบรรจุตรงกันเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ เขาเรียกว่ามวลสารต่างๆนะครับที่ข้างก่อนที่จะปิดไปนะครับบางทีอาจจะเป็นผงขาวผง ผงวิเศษนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ นะตรงนี้คือรอยเป็นแผ่นนะครับ ที่นี่คือเสน่ห์ของเล่มนี้ว่า เก่าแท้แน่นอนนะครับ แล้วติดตัวมาเห็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่สึกนะครับ ยังแน่นเป๊ะนะครับยังแน่นนะ รอยตรงนี้ยังแน่นนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเล่มนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีรอยขาวๆนะครับอยู่รอบบริเวณตรงกันมีดนะครับ เห็นไหมครับด้านนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ นี่คือ นี่แหละครับที่ว่าผมบอกว่านี่คือเสน่ห์แล้วก็เป็นจุด จุดขายของเล่มนี้เลยจุดไคลแม็กซ์ของเล่มนี้เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราดูมีดต้องดูให้ถึงนะครับนะถ้าใหม่เลยมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ลักษณะของการออกตรงนี้ก็คือเป็นการหลุดออกจากการใช้งานจากกาลเวลานะครับแต่ว่าลักษณะของของมีดที่ยาวลงมาเนี่ยไม่ใช่ยาวแค่นี้นะครับ ยาวลงมาถึงนี่เลยนะครับ ฉะนั้นไม่มีการหลุดได้ง่ายๆนะครับแต่ตรงนี้คือลักษณะของเปลือกนอกของข้างนะครับที่อุดเท่านั้น แต่นี่แสดงให้เห็นว่าข้างในนะครับข้างในในมีดเล่มนี้มีของดีอยู่นะครับ มีสิ่งที่เป็นวัตถุมงคลอยู่นะครับ มีสิ่งที่บ่งบอกว่าใช่นี่แหละใช่นะครับดั้งเดิม เป็นมีดระดับชั้นครูนะครับฉะนั้น นี่คือลักษณะของกันมีดเล่มนี้ที่ผมบอกว่ามีความงดงามนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นลายตอกต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นช่างฝีมือที่ปรากฏฝีมือไว้ในยุคสมัยของหลวงพ่อเดิมน้อยที่สุดนะครับ ส่วนมากที่เราเห็นก็จะปรากฏช่างฝีมือช่างแม้น ช่างไข่ช่างฉิมช่างสอนนะครับ นะจะเป็นแบบนี้นะ เอาละทีนี้ ก็ขออนุญาตนะครับ พาพี่น้องไปชม ทั้งเล่มเลยนะครับ สังเกต นะครับ นะ ก็ตามตามเรื่อยๆนะครับ ดูนะ ดูลักษณะ พิเศษความพิเศษของของใบมีดนะครับ เห็นไหม ดูไปทีละช็อตนะครับ อย่างละเอียด ก็จะเกิดสนิมขุม นะครับ สนิมประปรายเต็มนะครับ เต็มบริเวณใบมีดนะครับ นั่นบ่งบอกหมายถึงว่ามีดเล่มนี้ นะครับ การเวลา เจ็ดสิบ กว่าปี จะเข้า แปดสิบ ปี เก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับ นี่คือมีดที่เก่าถึงยุคถึงสมัย นะครับ นี่เราดูมีดเราต้องดูแบบนี้นะครับ นี่คือร่องรอยของความเก่า นะ แล้วก็ไปดูร่องรอยของร่องเลือดเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าตอกเป็นเกล็ดปลาอยู่นะครับ นี่เป็นเกล็ดปลา แล้วก็ร่องเลือดลักษณะของการตอกนะครับ ตอกโดยธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็ลักษณะของกระดูกงูนะครับ กระดูกงู ซูมเข้าไปอีกนะครับ กระดูกงูที่เราเห็นนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะ ร่องรอยนะครับของการตอกตรงนี้ นะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจับนิ่งๆให้ดูก่อน นี่ นี่คือร่องโดยธรรมชาตินะครับ ฉะนั้นการตอกด้วยมือเนี่ยจะไม่มีอะไรพอดี จะมีขาดมีเกินมีแหว่งเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะกรรมวิธีถูกต้องนะครับ เอาล่ะ ไปชมกันทั้งเล่มนะครับทีนี้ ถ้าจะดูลักษณะของสนิมนะครับ สังเกตดูร่องเลือด นะครับ ก็จะเป็นเกล็ดปลาเห็นไหมครับร่องเลือดสวย ลักษณะของกระดูกงูที่ตอกนะครับ ตรงนี้ นะก็จะไม่มีความสม่ำเสมอ ตรงนี้ก็จะไม่มีความสม่ำเสมอ ตรงนี้ก็ไม่มีความสม่ำเสมอ นั่นแสดงว่าธรรมชาติถึงครับ นี่คือฝีมือถึง นะครับ แล้วลักษณะของใบมีดเห็นไหมครับ สนิมขุมจะเต็มระยะเวลาจะตำไอ จะเต็มระยะทางของใบมีดเลย นะ นี่คือสิ่งที่เรา ตามร่องรอยธรรมชาติของมีดเล่มนี้ได้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ นี่คือสนิมที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ ใบมีดนะครับอาจจะ ดูเป็นสีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับมีเฉพาะ หลอดไฟที่อยู่บริเวณในห้องเท่านั้นนะครับก็เลยเป็นสีลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่พี่น้องเห็นนะครับ ก็คือเป็นลักษณะสนิม ลักษณะสนิมนะครับที่อยู่บริเวณใบมีดจริงๆนะครับที่ผมเอามาให้ พี่น้องได้ชม เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวผมขอซูมใหม่เนาะ โอเค นี่ครับ นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมจริงๆแล้วผิวผิวเหล็กเนี่ยผิวมีดเนี่ยก็จะเป็นออกอมเหลืองๆนิดนึงนะครับนี่คือสนิม นะครับที่ผมซูมให้ดูอยู่เมื่อกี้นะครับ นี่คือสนิมที่เกิดขึ้น ให้พี่น้องชมเอานะครับศิลปะตรงนี้ จะบ่งบอกว่าเป็นศิลปะยุคปลายท่านสังเกต ลายกนกนะครับดอกไม้ตรงนี้นี่คือศิลปะยุคปลายนะครับ เนี่ยมีการตอกศิลปะยุคปลายจะเป็นแบบนี้ครับถ้ายุคต้นก็จะเป็นกนกลายดอกไม้ที่เป็น นะครับเหมือนกนกยาวไปเลยแต่นี่คือการ ศิลปะคือในช่วงยุคปลายก็จะออกมาในรูปแบบแบบนี้นะครับ ฉะนั้นนี่คือปลายของมีดเล่มนี้ก็ถือว่าสวยงดงามนะครับ ดูรวมๆอีกทีหนึ่ง ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามนะครับก็ติดต่อมาสอบถามได้ที่ผมนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับบางท่านเข้ามาช่วงกลางช่วงท้าย ให้พี่น้องสังเกตลายล่องเลือดนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเกล็ดปลาไปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นเกล็ดปลาไปเลย นะ นี่คือลักษณะของมีดเล่มนี้นะครับแล้วก็สนิมนะครับทางมีดเล่มนี้ ทางด้านนี้นะครับ สนิมก็เต็มเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม นี่คือลักษณะของ ผิวของใบมีดนะครับ นี่คือลักษณะสนิมขุมที่เกิดขึ้นนะครับ บริเวณใบมีดอีกด้านหนึ่ง นะ อืม ก็ด้านนี้นะครับก็จะต่อกับอักขระ นะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งถ้าเขียนเป็นยันก็จะเป็นยันพระเจ้าอมโลกนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นเขียนอักขระแบบนี้ก็คือ นะโมพุทธายะนะครับนี่คือลักษณะของผิวของเหล็กเล่มนี้ นะ ก็ถือว่างดงามนะครับดูปลายเห็นไหมครับ สวย นะ ด้านนี้ไม่ได้ต่ออะไรนะครับไม่ได้ต่ออะไร ศิลปะฝีมือช่างแถมนะครับ ลาย เสมาใบโพ เต็มใบ เห็นไหมครับ ให้ให้พี่น้องดูความเป็นธรรมชาติของใบมีดนะครับธรรมชาติถึง นะครับถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่า แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามีล้านเปอร์เซ็นต์ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจากนั้นเวลาเรา นะครับดูต่างๆก็จะดูความเป็นธรรมชาติทั้งหมดนะครับไม่ใช่ดูจุดใดจุดหนึ่งใบมีดเอ่ยกันเอ่ย งาเอ่ยส่วนประกอบที่เป็นทองเหลือง เป็นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องดูให้ครบจบกระบวนความนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับก็ถือว่า ได้นำวัตถุมงคลมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาให้กับพี่น้องชมแล้วนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อเดิม นะครับ หรือฟังดูแล้วดีมีประโยชน์แต่ว่ายังมีข้อสงสัยก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับ ผมมีคำตอบให้กับทุกคำถามที่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่ผมทำไปนะครับ วันนี้ เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับพี่น้องทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับวันนี้เอกชัยมีดหมอเครื่องรางหลวงพ่อเดิมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ